ในห้องของเผยเหยียนเป็นยังไง
ดับไฟแล้ว
เจียงฉือล่ะ
น่าจะยังอยู่นะ
พี่ชุย ท่านว่าใครจะชนะ
ข้าว่านกยูงตีกันน่าจะเจ็บทั้งสองฝ่าย
นั่นสิ แพ้ชนะแล้วยังไง สู้กันไปมันก็เท่านั้น
ลำบากเสี่ยวฉือแล้วจริงๆ ทั้งที่ในใจใฝ่หาที่อยู่ป่าเขาอย่างอิสระแต่ตอนนี้กลับถูกขังอยู่ในรถม้า
ข้าก็อยากขี่ม้านะ
ข้างนอกมีน้ำค้างอากาศหนาวร่างกายเจ้าอ่อนแอเกรงจะเป็นหวัด เดี๋ยวเสียสุขภาพ
เจ้าค่ะ
ข้าคิดว่าพอถึงฤดูใบไม้ผลิปีหน้าเสี่ยวฉือต้องกุมบังเหียนห่อม้าได้แน่
สมพรปากนะพี่ชุย
ทำไมซาหลางไม่พูดเลยล่ะ
ข้าว่ามือของแม่นางเจียงดูแล้วซัดวัวตายได้ตัวหนึ่ง พอโยงกับคำว่าอ่อนแอก็ดูไม่เข้ากันเลย
พี่ชุย ดื่มชาสิ
ขอบคุณเสี่ยวฉือ
อ๋อ ท่านโห ผู้บัญชาการเว้ย เชิญตามสบาย พี่ชุย ลองชิมเร็ว นี่เป็นขนมที่ข้าทำเอง
อ๋อ ขอบคุณเสี่ยวฉือ อืม ฝีมือไม่เลว <laughs> รสชาติติดลิ้นดี
อ๋อ ท่านโห ช่วงนี้ท่านไอตลอด ถ้ากินของหวาน เกรงจะไม่ดีต่อคอของท่าน อย่าทานเลยนะ ผู้บัญชาการเว้ย ท่านก็ไม่ชอบของหวานนี่
ไม่ชอบก็ใช่ แต่รู้สึกหิวแล้ว มา ชิมหน่อย อืม ไม่เลวจริงๆ ดูท่าก็คงต้องฉวยโอกาสช่วงนี้ ขอดื่มด่ำกับอาหารรสเลิศของแม่นางเจียงแล้ว ยังทำอันใดได้อีก เอาออกมาเลยเต็มที่ อย่าได้เก็บซ่อนไว้
แน่นอน
เจ้าก็กินบ้างสิ
รสชาติดีมากๆ
<laughs> นั่นสิ
แม่น้ำอี้ นานหลิง ต้าเหลียง
เท่าแก่ เอาโจ๊กชามหนึ่ง
แม่นางบังเอิญจริงๆคืนนี้ค้าขายดีมากไม่มีที่นั่งแล้วอ่ะ <laughs> ถ้าจัดที่นั่งร่วมโต๊ะให้ท่านว่าแบบนั้นได้ไหมล่ะฮะ
ได้สิ แล้วนั่งตรงไหนอะ
ตรงนั้นน่ะดูทางนู้นมีโต๊ะอยู่ตัวหนึ่งแต่มีคุณชายท่านหนึ่งนั่งอยู่แล้วดิ
ท่านสะกดรอยตามข้า
ดูเหมือนข้าจะนั่งก่อนนะ
เอาเถอะ เห็นแก่เมื่อครู่ที่ท่านระบายอารมณ์แทนข้าช่างเถอะ
ใครบอกว่าเมื่อครู่ข้าระบายอารมณ์แทนเจ้า
เช่นนั้นระบายอารมณ์แทนท่านโหเหรอ นี่ ท่านมาหนาหลิงทำไมเหรอ
คำสั่งฮ่องเต้สืบคดี
นี่มันข้ออ้างไม่ใช่เป้าหมาย
แม่นางเจียงเริ่มสนใจในตัวข้าขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ
หากท่านไม่วางอุบายข้าข้าก็ไม่ทำคืน
โจ๊กมาแล้ว ท่านพ่อบอกว่าลำบากพวกท่านร่วมโต๊ะ ข้าวเหนียวตำส่งเจ้าแถมให้คุณชายกับแม่นาง
ขอบคุณ
นี่อะไรคือข้าวเหนียวตำส่งเจ้า
อ๋อก็คือส่งให้เทพเจ้าเตาไฟกินเทพเจ้าเตาไฟกินของหวานแล้วจะเบิกบานก็จะขึ้นสวรรค์ปกป้องให้ปีหน้าเราได้กินอิ่มไม่เจ็บป่วย
ถูกต้องเติมท้องให้อิ่มสำคัญที่สุดอะขอให้กิจการรุ่งเรืองนะ
ขอบคุณพี่สาว
เซียวหานรีบมาล้างชามเร็วเข้าทำอะไรอยู่ชักช้าอืดอาด
อ๋อมาแล้ว
นึกไม่ถึงว่าท่านยังขอบคุณคนอื่นเป็นด้วย
ดูท่าแม่นางเจียงจะเข้าใจข้าผิดไปอย่างมหันต์เลย
นี่ ทำไมท่านถึงชอบกินน้ำตาลนัก
หรือว่า แม่นางเจียงจะสนใจข้าแล้วจริงๆนะ
ก่อนหน้าตอนที่ข้าใช้โจ๊กไม่ขมอย่างเชิงท่าน ท่านบอกว่าโจ๊กนั้นหวานไม่พอ เอ๊ะ โจ๊กไม่ขมที่แท้จริงรสชาติอย่างไรเหรอ
จำไม่ได้แล้ว
ท่านเป็นชาวแย่ลั่วไม่ใช่เหรอ
เจ้าเป็นชาวเหลียงอันจำรสชาติของโจ๊กที่กินตอนเด็กได้อย่างนั้นเหรอ
ข้าจำได้สิ ขอแค่เป็นรสชาติที่เคยกิน เอาเป็นว่าอาหารในใต้ล่าไม่เคยลืมเลย
ไร้ความทะเยอทะยาน
หมายความว่ายังไง ต้องสู้กันไปมาเหมือนพวกท่านเหรอถึงเรียกว่าใช้ชีวิต
เฟิง
ซานหลางก็อยู่ด้วยเหรอ
เซ่อจวินไม่พักผ่อนเหรอ
เสี่ยวฉือยังไม่กลับ ใจข้ายากจะสงบได้ ดึกแล้ว เจ้ารบกวนซานหลางกับจือหมิงมาทั้งคืนแล้ว กลับไปพักผ่อนเถอะ
อืม
นั่งสิ ต่อไปอย่าให้เสื้อคลุมคนอื่นไปอีกล่ะ ร่างกายของเจ้าก็ไม่ได้ทำจากเหล็ก
เจ้าค่ะ
ลมฤดูใบไม้ร่วงเย็นทำให้อุ่นหน่อย
ขอบคุณท่านโห
เสี่ยวฉือไม่ค่อยชอบดื่มชาขิงเหรอ
อ๋อ เมื่อครู่กินจนอิ่มเกิน ดื่มไม่ไหวแล้ว
ดูท่าคืนนี้เสี่ยวฉือจะเที่ยวเล่นสนุกมาก คืนนี้เสี่ยวฉือเที่ยวเล่นด้วยกันกับซาหลางเหรอ เจ้าสองคนสนิทกันเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
เออ ก็แค่บังเอิญเจอกัน ผู้บัญชาการก็แค่เห็นแก่ท่านโห ถึงได้ช่วยดูแลข้า
ข้าเห็นเสี่ยวฉือกับซาหลางแล้วก็จือหมิงคุยกันสนุกสนานนึกว่าในพวกเขามีคนที่ชอบเจ้าซะอีก
ข้าไม่มีคนที่ชอบ ท่านโห ฉะนั้นท่านรีบพักผ่อนเถอะขอลา
ช่วงระยะนี้จะขอให้เสี่ยวฉือค้างที่ห้องของข้า
เพราะอะไรอ่ะ
พวกเจ้าออกไปก่อน
ในห้องของเผยเหยียนเป็นยังไง
ดับไฟแล้ว
เจียงฉือล่ะ
น่าจะยังอยู่นะ
ยังอยู่ข้างในเหรอ
ข้าน้อยเข้าใจแล้ว ในงานเลี้ยงคืนนี้ใต้เท้าคงจงใจเลือกเวลาเหมาะเจาะ ชิงเอาความรู้สึกดีๆของเจียงฉือ เฮ้ย มีดที่อ่อนโยน ลงมีดแต่ละครั้งถึงแก่ชีวิตใต้เท้าแผนสูงนัก เผยเยียนคิดว่าเขากับเจียงฉือสนิทกันที่สุดแต่ไม่คิดว่าใต้เท้าจะแอบแทรกซึมทะลุปูโปร่งแล้วดูท่าเรื่องนี้จะมีหวังในไม่ช้า
อีเฟย
ขอรับ
คืนนี้เจ้าไปเข้าเวร
ฮะ ตอนนี้เหรอ
ตอนนี้
ใต้เท้าข้างนอกลมแรงขนาดนั้น
พระจันทร์มืดอันตรายคิดว่าเป็นช่วงที่องครักษ์ฉางเฟิงออกเคลื่อนไหว
ใต้เท้าพรุ่งนี้ข้าน้อยยังต้องไปฝ่ายหล่อหลอมเพื่อสืบคดีกับท่านนะขอรับ
เรื่องคดีนั้นเดิมทีก็แค่ผ่านๆตอนนี้ ตามหาพี่น้องสกุลเยี่ยนสำคัญที่สุด ไปไป
เอ้ย